สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับในวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินติดเขานะครับทางด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าติดเขาเลยนะครับซึ่งชาวบ้านหรือว่าที่เรารู้จักกันเขาเรียกว่าเขาหน่อนะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่ตำบล บ้านแดนนะครับ อำเภอบรรพตพิสัยนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งผมได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินเนี่ยเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีด้วยกันทั้งหมด2โฉนดเนื้อที่รวมนะครับจะอยู่ที่ 19 ไร่กับอีก 94 ตารางวานะครับเสนอขายในราคาไร่ละ 180,000 บาท ความพิเศษที่ดินแปลงนี้นอกจากทางด้านหลังติดเขานะครับก็คงจะเป็นในส่วนของเหมืองน้ำนะครับที่อยู่ทางด้านของหน้าแปลงที่ดินที่สามารถทำเกษตรหรือว่าทำนาได้ตลอดทั้งปี หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มีโครงการอยากจะทำสวนเกษตรปลูกไม้ป่านะครับไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของน้ำท่าถือว่าอุดมสมบูรณ์น้ำดีดินดีกับพื้นที่โซนนี้แล้วก็น้ำไม่ท่วมด้วยเอาละครับท่านผู้ชมเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนรายละเอียดของแปลงที่ดินนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับซึ่งตามภาพณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ามีน้ำไหลผ่านนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าตรงแปลงที่ดินของเราเนี่ยเขาก็ตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับที่ดึงเข้าไปทำนาตามณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็กำลังที่จะเดินไปตามทางสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งผมก็ลงมาจากทางหลวงหมายเลข1นะครับถนนเส้น ที่จะวิ่งขึ้นไปสู่ภาคเหนือนะครับเข้ามาประมาณ 2-3 โลนะครับก็จะถึงแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพประกอบนะฮะ น้ำไม่ท่วมนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ 40 เมตรซึ่งฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็เป็นทุ่งนาเขียวสวยนะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่ยืนยันได้นะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะหรือว่าพื้นที่โซนนี้สามารถทำนาแล้วก็ทำเกษตรได้ในตลอดทั้งปีโอ้โหดูเลยครับ2เครื่องตั้งเครื่องสูบน้ำกันทั้งหมด2เครื่องเลยนะฮะ แปลงที่ดินเนี่ยนะครับในส่วนของข้อเสียของเขานะครับคงจะเป็นในส่วนของที่ห่างจากในส่วนของน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้านะครับอยู่ที่1กิโลเมตรห่างจากถนนนะครับหมายเลข1นะฮะก็อย่างที่บอกไปโดยประมาณ3กิโลแต่เข้ามานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะตอนนี้ผมอยู่ทางด้านหน้าแปลงนะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่140 เมตรที่ดินนะครับก็เวลาดูจากในจอเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผมก็จะใช้ภาพมุมสูงประกอบการรีวิวนะครับเพื่อที่จะเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเส้นสีแดงนะครับเป็นในส่วนของขอบเขตนะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นในส่วนของทางสาธารณะ วันนี้นะครับผมมาถ่ายกันในช่วงของเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับก็จะทำให้เห็นในส่วนของเขาเนี่ยอาจจะในภาพอาจจะมืดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตก อย่างที่เห็นนะครับตามภาพเนี่ยทางด้านหน้านะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทำให้ได้เห็นว่าเขาดึงน้ำดึงท่านะครับเพื่อที่เข้าไปทำเกษตรกันแบบจริงๆนะครับไม่ได้ว่ามานั่น แปลงที่ดินนะครับจะห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยโดยประมาณ35 กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็นถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยแล้วก็สนใจอยากจะมาดูเนี่ยโดยประมาณนะครับ250 กิโล ที่ดินนะครับเหมาะที่จะทำการเกษตรนะครับหรือว่าอาจจะ ปลูกไม้ยืนต้นนะฮะก็สามารถทำได้นะครับกับพื้นที่โซนนี้ทางด้านหลังนะครับจะมองเห็นวิวเขาหน่อ สวยมากนะครับถ้าตามภาพตามภาพหรือว่าตามในวิดีโอเนี่ยนะฮะอาจจะ ดูเป็นเขาลูกเล็กนะครับแต่เวลาที่มายืนอยู่บนพื้นที่จริงนะครับก็จะเห็นได้ว่า เขาเนี่ยมีลักษณะเป็นเขาหินนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีมิตินะครับ ซื้อให้เช่าก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ายังไงเขาก็ทำนากันได้ในตลอดทั้งปีนะฮะ เป็นไงครับผมมองว่าเป็นที่ดินที่น่าซื้อนะครับน่าซื้อเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับเป็นเหมือนที่กับที่ดินที่ติดแม่น้ำนะครับเวลา ที่ดินติดแม่น้ำที่ดินติดเขานะครับถือว่าเป็นอะไรที่มีจำนวนจำกัดนะครับอย่างพื้นที่โซนเนี้ยแปลงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่หลังติดเขา นะฮะ แล้วก็ในส่วนของแนวคันเขตนะครับก็ที่ดินก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเพราะว่ามีในส่วนของเสาหลักเสาหินนะครับที่คอยประคองในแปลงที่ดินอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินกันเข้าไปอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสหรือว่าเห็นบรรยากาศในส่วนของวิวภูเขาแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้นะฮะก็ถือว่า เรามาถ่ายกันในช่วงของ ประมาณบ่าย 3บ่าย 4 โมงนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของภูเขานะฮะก็จะทำให้เขาเนี่ยในจอวิดีโออาจจะดูมืดลงไปสักนิดหนึ่ง เนี่ยนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับหรือว่า ถ้าดูวิดีโอของพวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจนะครับก็สามารถที่จะโทรกันเข้ามาสอบถามในส่วนของตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าต้องการแอดไลน์ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์อัตโนมัติทางด้านล่างนะครับ ทักกันเข้ามาสอบถามในเรื่องของ แนวขอบเขตนะครับหรือว่าเอกสารสิทธิ์ก็ได้นะครับยินดีครับ มาไม่ซื้อไม่ว่านะครับอย่างเราเนี่ยถือว่า อย่างที่ผมคอยพูดอยู่เสมอนะครับว่ามาไม่ซื้อไม่ว่านะครับแต่ก็ขอให้ แค่โทรมาสอบถามเนี่ยเราก็ดีใจแล้วนะครับว่าการที่เราทำงานออกไปนะครับหรือว่าจะ รีวิวออกไปเนี่ยก็ถือว่ามีคนเห็นมีคนสนใจนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พวกเราก็ดีใจนะครับ เนี่ยนะฮะ ถือว่าชัดเจนนะครับในส่วนของแนวขอบเขตหรือว่าวิวภูเขา เน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์ด้วยกัน2ใบนะครับทำให้นี้ที่เนื้อที่รวมนะครับอยู่ที่19ไร่กับอีก94ตารางวา เสนอขายนะครับในราคาไร่ละ 180,000 บาท เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถาม แล้วก็ทักกันเข้ามานะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ